วันนี้ผมมาประชาสัมพันธ์โครงการก้าวท้าใจซีซั่น3นะครับซึ่งเป็นโครงการที่กระทรวงสาธารณสุขและก็กรมอนามัยให้ความสำคัญมาก ทุกคนนะครับไม่ว่าจะวัยไหนได้ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย การออกกำลังกายจะทำให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง
อืม
การที่มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยจะทำให้เราสู้กับโควิดได้ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เราต่อสู้กับทุกโรคที่จะเกิดขึ้นกับเราได้นะครับเพราะฉะนั้นการมีสุขภาพที่แข็งแรงลุกขึ้นมาออกกำลังกายจะทำให้พี่น้องคนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดี
อืม
การมีสุขภาพที่ดีก็ทำให้กระทรวงสาธารณสุขไม่ต้องไปใช้เงินงบประมาณจำนวนมากที่จะไปรักษาคนไทยทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องคนไทยทุกคนลุกขึ้นมาออกกำลังกายกันมากๆโครงการก้าวท้าใจนี้เป็นโครงการที่เชิญชวนนะครับให้คนไทยทุกเพศทุกวัย ลุกขึ้นมาออกกำลังกายโดยบันทึกการออกกำลังกายด้วยเครื่องมือของตัวเองนะครับและส่งมาให้กับแอปพลิเคชันของโครงการก้าวท้าใจโครงการนี้จะทำให้คนไทยทุกคนที่เข้าร่วมโครงการมีความตื่นเต้นมีความกระตือรือร้นที่จะออกกำลังกายนะครับโดยเรามีการให้รางวัลและสิทธิประโยชน์ให้กับคนที่เข้าร่วมโครงการทุกคนนะครับ
อืม
เราทำโครงการก้าวท้าใจมา2ซีซั่นแล้วนะครับโครงการซีซั่นแรกเนี่ยมีผู้เข้าร่วมโครงการประมาณ 480,000 คนนะครับซีซั่น2มีคนเข้าร่วมโครงการถึง 800,000 กว่าคนนะครับในทุกซีซั่นก็มีความต่างกันนิดหน่อยนะครับซีซั่นแรกเนี่ยก็ใช้ชื่อโครงการว่า60 วัน 60 กิโลเมตรก็คือให้คนไทยลุกขึ้นมาออกกำลังกายแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยเป็นการบันทึกข้อมูลการออกกำลังกายของตัวเองนะครับไม่ต้องไปออกกำลังกายกับเพื่อนนะครับในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิดนะครับแล้วก็ส่งการออกกำลังกายเข้ามาในร่วมโครงการของก้าวท้าใจส่วนซีซั่น2ก็มีการปรับปรุงแล้วก็เพิ่มประเภทการออกกำลังกายจาก
อ๋อ
1-2 ประเภทเป็น 6 ประเภทเช่นแอโรบิกโยคะขี่จักรยานก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้
ก็คือมีหลายตัวเลือกเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีแล้วก็มีคนต้องการจำนวนมากนะครับเราก็เลยคิดที่จะทำโครงการที่3จะมีของรางวัลต่างๆมากมายคนที่เข้าร่วมโครงการครบ100กิโลเมตรหมื่นคนแรกนะครับจะมี gift voucher ให้หลังจากที่ครบ100กิโลเมตรแรกแล้วนะครับทุกคนจะถูกมาใส่ถังรวมกันแล้วก็จับรางวัล Lucky Draw นะครับซึ่งรางวัล Lucky Draw ก็จะมีจำนวนหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่า 5,000 รางวัลแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับโครงการซีซั่น3เนี่ยเราจะทำเป็นแต้มสะสมคือ Health Point นั่นเองนะครับการรับสมัครครั้งแรกก็ได้ Health Point การวิ่งครบระยะหรือการดำเนินการตามกติกาก็จะได้ Health Point ใน 100 Health Point ก็จะมีรางวัลเป็นสิทธิประโยชน์ที่เรามีเอกชนเข้าร่วมโครงการเราหลายเอกชนมากไม่ว่าจะเป็น Amazon นะครับในเครือ Central Top Super Sport นะครับแล้วก็มีอีกหลายบริษัทที่เข้าร่วม Health Point จะถูกแลกเป็นสิทธิประโยชน์ของผู้ที่เข้าร่วมโครงการ ก็แน่นอนที่สุดนะครับจริงๆกรมอนามัยเราสื่อสาร 3 อ นะครับคือออกกำลังกายอาหารแล้วก็อารมณ์แต่ว่าแน่นอนที่สุดนะครับทั้ง 3 อ ถ้าเราปฏิบัติได้ครบเนี่ยมันจะทำให้เรามีนอกจากมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วนะครับเราก็จะดูอ่อนกว่าวัยนะครับเรื่องอาหารก็ช่วยเพราะว่าถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณภาพมีสารอาหารมีวิตามินที่ครบถ้วนการที่ไม่เครียดการควบคุมอารมณ์ได้นะครับก็จะทำให้เราไม่ซีเรียสจนเกินไปและที่สำคัญก็คือการลุกขึ้นมาออกกำลังกายนี่นะครับเราต้องมีเป้าหมายก่อนนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยเริ่มต้นอาจจะยากหน่อยแต่ว่าถ้าเรามีสิ่งแวดล้อมก็คือว่ามีคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวเราชวนออกกำลังกายตอนเริ่มต้นก็อาจจะรู้สึกว่ามันยากแต่ว่าพอออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นผมคิดว่าหลังจากนั้นถ้าเรารู้สึกสดชื่นแล้วไม่ต้องมีใครมาชวนเรานะครับเราก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายด้วยตัวเราเองเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยมันจะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงวันนั้นเนี่ยไม่ต้องมีคนมาบอกท่านแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าท่านมีความรู้สึกของการออกกำลังกายและมีความสุขเนี่ยก็ชวนคนใกล้ตัวออกกำลังกายด้วยและที่สำคัญก็คือว่าขอให้ทุกคนได้เข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจซีซั่น3ของเรา ก็แน่นอนที่สุดนะครับโครงการของเราเนี่ยเราทำภายใต้สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 นะครับตั้งแต่ซีซั่นแรกซีซั่นที่2ซีซั่นแรกเนี่ยคนไปออกกำลังกายตามสวนสนุกไม่ได้เราก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาให้เขาออกกำลังกายกับตัวเขาเองโดยบันทึกกับเครื่องมือต่างๆและส่งมาให้เราโครงการที่3นี่ก็เหมือนกันเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปออกกำลังกายกับใครเราสามารถที่จะวิ่งด้วยตัวของเราเองนะครับและบันทึกระยะเวลาระยะทางและส่งเข้าโครงการก้าวท้าใจซีซั่น3เพราะฉะนั้นโครงการก้าวท้าใจซีซั่น3หรือทุกซีซั่นเนี่ยทำมาเพื่อสนับสนุนการออกกำลังกายภายใต้สถานการณ์โควิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เราหวังว่าทุกท่านจะเข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจซีซั่น3ทั้งเรื่องของการออกกำลังกายภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับทั้งเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อมีสุขภาพดีและยังได้รับรางวัลต่างๆมากมายด้วยเริ่มสตาร์ทวันที่1มีนาเพื่อบันทึกนะครับแล้วก็สิ้นสุดเดือนนับไป3เดือนประมาณเดือนมิถุนายนเราเปิดตัววันที่15กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ไม่ให้มีการซักซ้อมแต่ยังไม่บันทึกเพื่อที่จะสะสมเป็นรางวัลแต่ว่าพอเริ่มต้นวันที่1มีนาปั๊บพอสมัครเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มต้นบันทึกเลยใครครบ100กิโลเมตรแรกใน 10,000 คนก็จะได้รางวัลทันทีนะครับเพราะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านในวันที่1มีนาคมนี้นะครับเพื่อเริ่มโครงการก้าวท้าใจซีซั่น3ครับ ก้าวท้าใจซีซั่น3นะครับเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้คนที่ยังไม่เคยออกกำลังกายหรือคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่ามีความตื่นเต้นและมีของรางวัลมากมายขอให้เราร่วมโครงการก้าวท้าใจซีซั่น3นะครับเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของท่านและเพื่อความตื่นเต้นในการสะสม Health Point สำคัญที่สุดมีของรางวัลแจกกับทุกคนด้วยครับ
ออกไปก้าวท้าใจตัวเอง ออกไปวิ่งวัดใจตัวเอง ไม่ต้องแข่งอะไรกับใคร วิ่งชนะใจตัวเองแค่นั้นตั้งเป้าความฝันให้ไกล ที่สุดไปด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ร่างกายจะต้องแข็งแรง แค่ออกมาวิ่งท้าใจ